เช้าวันอาทิตย์แล้วนี่ วันนี้ต้องไปซักผ้า ไปซักผ้ากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกีรติกาไกรเพิดชื่อเล่นชื่อใบบัวค่ะ เลขที่ สิบเจ็ด ชั้นป สี่ทับหนึ่งค่ะ วันนี้หนูจะมาสาธิตวิธีการซักผ้าด้วยมือ และวิธีการตากผ้าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แยกผ้าสีออกจากผ้าขาวค่ะ การแยกผ้าสีออกจากผ้าขาวมีข้อดีตรงที่ว่าผ้าสีนะคะ สีจะได้ไม่ตกใส่ผ้าขาวค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย ตอนนี้ก็แยกเสร็จแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ เฮ้ย ไปกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ ก็คือเทน้ำใส่ในกระมังให้พอดีกับผ้าค่ะ ต่อไปก็ เทแฟบนะคะ ใส่ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ตีแฟบค่ะ ตอนนี้ก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็แช่ผ้าค่ะ อันนี้ก็ขั้นตอนที่ถัดมาจากการแช่ผ้าแล้วนะคะ ก็หนูก็จะขยี้ผ้านะคะ ขั้นตอนนี้ก็ขยี้ขยี้ขยี้เลยค่ะ ขยี้ลงไปเลยนะคะ เน้นขยี้ในที่ที่สกปรกด้วยนะคะ เช่นตรงข้อศอก ใต้รักแร้ คอปกอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าใครถ้าใครมีแปรงนะคะ ก็สามารถใช้แปรงนะคะ ถูได้ค่ะ ถูเลย ก็อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จจนหมดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็การล้างน้ำล้างผ้าด้วยน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ก็ขยำไปเลยนะคะ แป๊บนึงนะ ขยำขยำขยำให้สะอาดนะคะ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ ก็คือเทน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะหนึ่งฝา นี่นะคะ เทไปเลย ใส่สองอันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็แช่ผ้าค่ะ แช่ผ้าไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ทำให้ผ้าหอมแล้วก็นุ่มค่ะ แช่ผ้าไว้เลยนะคะ แยกตะกร้าแยกค่ะ อันนี้ก็ครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นอันนี้ก็ทำการบีบผ้านะคะจนครบทั้งหมดนะคะ ให้แห้งเพื่อที่จะไม่ให้มีน้ำส่วนเกินออกมาค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้จนครบทุกอันนะคะ แล้วก็เตรียมไปตากได้เลยค่ะ ใส่ตะกร้า อันนี้ก็ขั้นตอนการตากผ้าแล้วนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็กลับผ้านะคะ ให้ด้านในนะคะ มาอยู่ด้านนอกค่ะ เพื่อที่ผ้านะคะ เวลาตากจะได้สีไม่ต้องซีดค่ะ ตาก กลับเลยนะคะ พอกลับเสร็จแล้วนะคะ ก็สะบัดผ้า สองถึงสาม ครั้งค่ะ สะบัดแล้วนะคะ ก็ นี่นะคะ เอาไม้แขวนนะคะ แขวนเข้าไปค่ะ นี่นะคะ แขวนให้ได้ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะใช้ไม้หนีบผ้านะคะ หนีบหน่อยนะคะ เพราะว่าผ้านะคะจะได้ไม่ต้องเอ่อปลิวนะคะ ทำแบบนี้เรื่อยๆจนครบนะคะ นี่ค่ะทำแบบนี้นะคะเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งหมด จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ